2 4 6 7อ่ะครบลงเลย
เอ๊
ครับสวัสดีครับ
ลองครับพี่ ลองมงเหรอหรือหลับตา หัวยังดีเลย
ลมรอบนี้ ลมรอบนี้น่าจะมี ไรเดอร์มากขึ้น
ได้
ไรเดอร์มันได้เลย
จะเปลี่ยนนี่แต่เขาไม่ยอมเหมือนกับตัดออกครั้ง เราจะจ่ายไม่ยอม
ไม่รองเท้าสีขาวพี่ไหม
แต่ถ้าไปเริ่มใหม่ก็
ดี
อ้าวคุณจะโกงทำไม
มัน
โปรเจกต์ที่ผมทำ
เอารอบสี่ไง เขาเลยซื้อให้
ของพี่อะนะ
เออ
ซื้อทั้งทีมเลยวะ
ฮะ
ทั้งทีมเลยวะ
มันได้กูได้นี่ไง
จริงเยอะ
Man of the Match มันมี16ทีมอ่ะ แข่งวันเดียวจบอ่ะที่ทำตายเลย
ถึงที่3ที่4แล้ว
เออไม่ถึงของกู4 ทุ่มก็หมดแล้วมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
แค่ระบบเดียวนะระบบเดียวคือไอ้ที่มันเก็บไว้ใน บัตรเครดิต ขอแค่เส้นเดียวขอแค่เอาไป
แค่ table เดียวก็20
เกมหนึ่งไปแล้ว
เดียวข้างในมันก็มี
ไม่ไหวแล้ว
เออไม่จุก
กินอะไรมา
สถาน
กินอะไรมา
ข้อมูล
กินหอยมา เกมเดียวเล่นเกมหนึ่งไปแล้ว
งบประมาณ
ไม่ชินเลยได้มาใส่เลย
ได้มาวันนี้เลย
อะ
ได้มาวันนี้
ได้มา2 วันก่อน
อันนี้แมตช์แรก
อันนี้แมตช์แรกเลย เปิดเป็นหนึ่งเมล็ด
แล้วมันต้องย้ายหมด13 บริษัท
อะไรก็ได้หมด
ไม่ค่อยชินแม่งกัดกัดกัดจัดเลย
เกมไม่ไหว
ปกติของพี่มันบานๆมันเดียว
โดนเท่าไหร่โดนอะไร
ที่หน้าไม่ได้อยู่ที่ อาทิตย์หน้าหน้าไป
จบอยู่
ต้นเดือน
ประมาณเกือบ7เกือบ7.5มันโดนลด30%ด้วย มีตัวหนึ่งพูม่าสวยยังได้อยู่
ไม่เอาสีชมพูเลย
พี่ยังไม่เอาอ่ะ
ไม่ติด
แม่งดีแม่งเหมาะคนเท้าบาน กูใส่ไม่ค่อยชินว่า
ไม่ขอเอามิซูโน่ไปเลย
คือโลกพี่ใส่ไม่ได้หรอกมันเป็นเท้าเรียวอ่ะ
ก่อน
ของเอ็มมันใส่จนบานเลยปะล่ะ เออของพี่มันไม่ได้ว่ะพี่มันเท้าแบนเลยนะ ใส่ไม่ได้เว้ย ใส่แล้วแม่งเสียรองเท้าอีก
แล้ววันศุกร์ก็มา
แม่งจุกจุกนะแม่งไอ้นี่แม่งบีบเข้า แม่งดูดบอลดีเลยเท้ารองเท้าใหม่แม่งดูดบอลดี
เออว่า
ฮะ
เออว่าไม่ว่า
มันจะมาแล้วไอโอ๊ตอ่ะ ไอโอ๊ตแล้วก็เพื่อนอีกสองคน
นั่งแย่งกินที่พักกำแพง
ที่คนหอมๆมา
เออแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งที่เล่นทีมชาติที่ได้ดูเมื่อไหร่ที่แม่งหม่งแล้วไอ้นั่นล้มอ่ะที่หม่งเข้าอ่ะ
U16 อะนะ
ชีไออะไรวะ ไอเวียรู้จักอะ
ไม่รู้จัก
U16ที่เล่นของอะไรวะมันเป็นบอลอะไรวะ
บอลชิงแชมป์เอเชียU16กันเหรอ
ใช่ใช่น้องผมมาเล่นอยู่มันจะมาเล่นนี่ไม่มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เล่นก่อน
บิดกันหมดเลย
เล่นแต่ไม่กินไม่มี เรียนเดียว
แล้วพวกแมนยูเขาไม่มาเหรอผมไม่เห็นเลย
มันอยู่ใคร
พวกพี่อะไรนะ
อ๋อทีมแมนยูเขาไม่ค่อยว่าง
แล้วก่อนหลับนะ
เขารวมตัวไม่ติดไปต่างจังหวัดกัน
เอาตัวได้ก็ได้
กินไม่เหลือใครไม่พูดกัน ไม่กินอะไร วิ่งซ้ายวิ่งที่ขวา ไอ้ห่าไม่เหนื่อยตัว
อย่างรู้แล้วมึงกดเต็มที่แล้วกูจะส่งพามากว่ะมึงหลบเลย
ไม่นึกว่าจะพุ่งขนาดนั้น
บิดหรือบิดหน้าหนีเลยอะ
พุ่งเข้าหน้า
บิดหน้าหนีก่อนเลยอะ นั่นเขาไอ้นี่เดี๋ยวเข้าคอต้องลองยิงว่ะ
มันอะถ้ารองเท้าใหม่
เออถ้ามันยิงมันหลังๆเริ่มไม่มันแล้วเริ่มอยากได้คู่ใหม่ครับ แต่ว่าเนี่ยน้ำหนักลงไป6 โลแต่100นึง
อันนี้994
เออ
ที่ลง
ลงแบบลงไปเยอะมากอะ เนี่ยแต่สลัดไข่ต้มสลัดไข่ต้ม มันไม่มีแรงวิ่งแล้ว
ที่ลงมา
ใช่เหรอ ไอ้บอลอะไรวะที่โรงเรียนที่ไหนนะ เทศลิเจอปทุมคาป่ะ ใครชนะ สู้ไหววะ
ออก ออกมานึกว่าจะโดนเปิดโดนอะไรแล้ว
เอ๊ะ มึงสู้ไหววะ
ฮะ
สู้ไหววะนั่งเล่นดีอะ
พอขนาดแต่มัน
บอลอะไร11คนเหรอ สนามสูงอะ
โอ้ได้ไงประตูแม่งจบได้
มันนะ เหรอ
แล้วเนี่ยเขาก็เนี่ย
ออกมาเรื่องใครกับแชมป์อะไรเราจะตะโกน
เหรอ
แต่ ตะโกนแล้วขั้นแบบลอยๆอะ
ถ้าลงว่าชนะเราก็จะนี่ไงเลือกได้
ตอนนี้ไม่ได้
ก็ได้
10อ่ะ
จะไม่แพ้
อ๋อคราวนี้เจอคู่เลย
พี่ไม่เคย พี่ยังเคยเห็นพี่จอยยิงครึ่งสนามเลย
ยังไม่เคยยังไม่เคยลองปั่น
ปกติไม่ยิงเลยนะ
ต้องลอง
พี่จอย
เรา
เนี่ยยิงเขตครึ่งสนามเลย
วิ่งไม่ได้เหี้ยพอจะวิ่งมันไม่จุกไอ้สัตว์
แต่ว่าเราก็
ตรงฟุตซอลอ่ะ
คนนี้เลย
เอาเลยเอาเลย ออฟเดี๋ยวซื้อตัวนะ
นะ
ครับ ของผมอ่ะค่าตัว 2 บาท
เคยเล่นสนามเมืองทองยัง
เฮ้ย อะไรทอง
ไอ้ลูกอ่ะไอ้แว่นเพิ่งว่ะชวนไปเต็มบุรีรัมย์
ทอง
แหวน
เว้ยสนามบุรีรัมย์
แหวน2 สลึง
ไอ้ชีวิตคนไม่ยังมันเลยสัตว์ หรือวิ่งลงไป10 นาทีกูเปลี่ยนตัวเลย
ต่อแมตช์ใช่ไหม
ไม่ไหวว่ะ
หรือตลอดชีพ
ต่อวัน
ต่อวัน อันนี้เล่นเล่นนอนอาชีพเลยนะ
โอ้
โอ้โหสองลูกแล้วอ่ะ
ยบอกไม่รู้เออเนี่ย
เนี่ยไม่ไหว
เดี๋ยวออกมาบอกนะ
สองลูกแล้ว
ยิงได้
เอาไปเปล่า ทีนี้เขาซื้อเลยเปล่า
อย่างเงี้ยยิงดีอย่างเงี้ยยิงดี
สองลูกแล้วเนี่ย
ไม่เห็นใน TikTok อ่ะ เล่นทีมเพื่อน
ได้ที่ตัวเองที่ดี
ไม่ยิง
เออเล่นทีมเพื่อนยิงดี
มันเฟี้ยวอย่างเงี้ย
เล่นทีมเพื่อนไม่ยิง
บางบอลอาจจะชอบ
พอไปเล่นกับทีมคนอื่นจะยิงเอายิงเอา
ยิงยิงจนหยอง
เอา28
นี่นี่ตายโอ้โห
ไอ้นั่นมันจะไปญี่ปุ่น
ใช่
อะไรวะนาวัด
รอ
อาคอนเหรอ
เมืองทองอ่ะไปก็ดี
เดี๋ยวรอน้องก่อน
อะไรก็ดีกว่า
พาชาไปด้วย
ข่าวมีไทยของสองทีมเนี่ยเหรอ แบงคอกกับไอ้
พี่พอได้แล้ววันเนี้ยเฮ้ยโหพี่กำลังต้องการตัวเองเลยว่ะทีมกำลังขาดเลย
บีจี
ไปธนวัฒน์เหรอ
เขาเรา 27
ใช่
กูถอดหาหมดเลย
ก็ญี่ปุ่น
กูไม่ไปแล้วนะพี่
ไปข้างนอกครับอยู่ข้างใน
ไหวไหม
ดีกว่า
อย่างน้อย
ถ้าเอาแบบจะไปต่อนะ ค่าเหนื่อยมันจะน้อยหน่อยแต่ว่า
ได้อยู่ยาวหน่อย
อาจจะรู้ระบบไปเรียนระบบที่มันไม่เหมือนไทยอ่ะไทย
อยู่เมืองไทยค่าเหนื่อยเยอะอยู่นะ
พยายามแต่ก่อนที่สุด
แค่นั้นแหละ
ไม่เก่ง ก็อยู่สปุยอ่ะ
ไม่พอจบ
สุดท้ายต้องอยู่ใน
แพ้ออก
ทีมไอ้อะไรนะ
ไม่ฟิตไม่ได้ระบบไม่ได้ weight training ก็ไม่ได้
ลูกตายลูกตายปั้นอย่างเดียวตอนนี้ไม่เอาแล้วนะขอวอร์มรองเท้าก่อน
ลงตายนะ
เรื่องนี้ ซาร่ากับลูนี่ยืนคู่กันเลย
โดนไปสองแล้วยืนคู่
โอ้ย
เย้
เอาวองต่อเลย ฝั่งนี้ว่ะ พี่ฝั่งนี้ว่ะมดฝั่งนี้หน่อย
จอดไหวเปล่า